มาต่อกันที่การแข่งขันพูลเก้าลูกชิงแชมป์ประเทศไทยเป็นโอระยองนะครับหรือว่าทางด้านของอำนวยพรโชติพงศ์คว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จครับ ผลงานยอดเยี่ยมเลยนะครับสำหรับโอระยองนะครับกับการแข่งขันโสภาเฮิร์บ Women's Snooker วีราก้านะครับเก้า Ball Pool Billiard ชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปี สองพันยี่สิบสาม นะครับที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอซ์แลนด์ถนนรามอินทรานั่นเองนะครับมีนายสุนทรจารุมนนายกสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยมาเป็นประธานในวันสุดท้ายแล้วก็มอบรางวัลด้วยนะครับพร้อมด้วยพลตำรวจตรีดิษทัศน์ ภูริโชตินะครับอุปนายกสมาคมร่วมมอบรางวัลด้วยนะครับซึ่งการเป็นการแข่งขันพูลเก้าลูกชิงแชมป์ประเทศไทยทั้งชายและก็หญิงนั่นเองนะครับโดยรอบชิงชนะเลิศพูลเก้าลูกของชายเนี่ยแข่งระบบใครถึง สิบเอ็ด แร็กก่อนจะเป็นผู้ชนะคู่ชิงโอระยองหรือว่าอำนวยพรโชติพงศ์พบกับเต่า <coughs> ขออภัยครับพบกับเต่ามาสเตอร์นะครับหรือว่าสมพลแซ่ตั้งนักแครอมบอลทีมชาติไทยชุดซีเกมเนี่ยนะฮะแล้วก็เป็นโอระยองครับหรือว่าอำนวยพรนะครับเอาชนะไปได้ครับ สิบเอ็ดต่อหก แร็กนะครับคว้าแชมป์พูลเก้าลูกไปครองพร้อมเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทครับส่วนเต่าครับรองแชมป์คว้าไป สองหมื่นห้าพัน บาทครับ
ไปดูพูลเก้าลูกหญิงรอบชิงชนะเลิศกันบ้างค่ะ วุฒิพันธ์คงคาเขตนักกีฬาทีมชาติไทยชุดซีเกมส์ลงเจอกับแอมนครปฐมวรัตนันสุภกฤษธเนศนักกีฬาทีมชาติเช่นกัน คู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าแทงสู้กันอย่างสนุกสูสีค่ะ สกอร์มาเสมอกัน แปดต่อ แปด แล็กซ์ก่อนที่แอมนครปฐมจะอาศัยความแม่นไล่ตบปิดเกมชนะไป สิบเอ็ดต่อ เก้า แล็กซ์ค่ะ คว้าแชมป์ประเทศไทย พร้อมรับเงินรางวัล สองหมื่นห้าพัน บาท ส่วนรองแชมป์ก็รับไป หนึ่งหมื่นสองพัน บาทซึ่งนายสุนทรจารุมนในสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยก็บอกว่าปีนี้เป็นครั้งแรกที่นำสามประเภททั้งสนุกเกอร์หญิงบิลเลียดแล้วก็พูลเก้าลูกชายหญิงชิงแชมป์ประเทศไทยมาจัดการแข่งขันพร้อมกัน ซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะ โดยแชมป์ประเทศไทยในแต่ละประเภทก็จะได้สิทธิ์ติดทีมชาติไทยชุด Asian Indoor and Martial Arts Games ที่ประเทศไทยของเราจะรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพที่เลื่อนไปต้นปีหน้าทันทีนะคะ
ครับ
ส่วนนักกีฬาที่ได้รองแชมป์และอันดับต่างๆก็จะทำการคัดเลือกตัวทีมชาติกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ
อันนี้เท่าที่ดูมานะเมื่อวานก็ติดตาม รายการแข่งขันนี้เหมือนกันนะครับก็มีเรียกว่าไลฟ์ให้ดู
อืม
มันใกล้กันนะคือคนที่ได้แชมป์ติดทีมชาติไปก่อนแต่ว่าโอ้โหมือเรียกว่ารอบแปดรอบรองรอบชิงเนี่ยมันไม่ได้แบบแพ้ชนะกันแบบขาดลอยนะครับนักกีฬาไทยเก่งๆเยอะเลยทีเดียว
ค่ะ ถูกต้อง ก็คืออย่างที่เขาบอกว่าอันดับรองเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะกลับมาคัดทีมชาติอีกครั้งถ้าทำผลงานได้ดี
อืม
ก็น่าจะได้มีโอกาสลงแข่งขันในรายการใหญ่ๆต่อไปนะคะ
ใช่ครับ ครับ